สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้เราจะมาทำนี่นะคะ เป็น turkey นะคะ ก็เป็นไก่งวงนะคะ เป็นคริสต์มาสดินเนอร์เนาะเราก็จะมาทำการยัดของหอมเข้าไปที่ก้นไก่นะคะ ที่ก้นไก่งวงนะคะ ก่อนอื่นเนาะเราก็จะทาเกลือค่ะเปิดฝาอ่ะเอาเกลือเข้าไป อันไก่งวงนะคะ เราอันนี้เนาะเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็ทำกินไม่กี่คนเนาะไก่งวงตัวนี้ก็ใช้เวลาอบประมาณสองชั่วโมงกับสี่สิบนาทีนะคะต้องอัดอัดเอาไว้ยาวๆอันนี้เป็นอะไรนี่ไทม์ไทม์ไทม์นะคะ อะไรอ่านไม่ออกนะคะ ของหอมเนาะน้าบอกนะ <laughs> น้าอยู่ข้างหลัง <laughs> น้าแอบบอกน้าอยู่ข้างหลังแอบบอก อันนี้จะเป็นสมุนสมุนไพรฝรั่งนะคะ อ่า อันนี้โรสแมรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบอะไรไม่รู้นะคะ เหมือนใบสนเดลิสนะคะเอ่อคนบอกก็อยู่ข้างหลังนะคะ คนคนบอกเนาะ วันนี้ เรากินกันสี่คนนะคะ ก็ของกินก็เยอะมากเนาะอืมเราก็เอาทาให้มันทั่วนะคะ ข้างในไก่นะคะ แล้วก็มีตับอยู่ข้างในด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ ให้มันหอมๆนะคะ ให้แบบหอมเครื่องเทศนะคะ ตอนแรกกิ๊กจะเอาเอ่อพวกข่าตะไคร้ใส่ไปนะคะ แต่กลัวกลิ่นมันออกไทยนะคะ ฝรั่งมันเป็นอาหารของฝรั่งเนาะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นเนยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น celery เป็นอ่าขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็ แล้วก็เป็นหอม หอมหัวใหญ่เนาะ ให้มันแบบหอมหอมนี่ก็จะยัดเอ่อนี่อะไรวะ เนยนะคะ เข้าไปที่หนังไก่ก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวเนยนะคะ ซึมเข้าไปในไก่นะคะ แล้วมันจะได้รสชาติที่อร่อยนะคะคอมันอยู่ไหนวะจะยัดเข้าไปเลยนะคะเราก็เข้าไปทำรูมันก่อนนะคะ ทุกคน เข้าไปทำรูไก่ก่อนนะคะ จะได้ยัดง่ายๆเนาะ ก็นี่เป็นเป็นสูตรเอ่อสูตรที่แบบ แล้วแต่แล้วแต่ใครจะทำนะคะ เนยอันนี้ทำไมมันเหนียวเหนียว แห่ นี่นะคะ เราก็จะหงายอกไก่ขึ้นไปอบก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าอกอกไก่มัน มันหนาเนาะ อุ๊ยทำหนังขาดค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะยัดหอมนะคะนี่นะคะหอม หอมลงไป อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ยัดลงไป ยัดไปให้เต็มเลยนะคะข้างในนะคะมันจะได้หอมหอม เอา คอยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ <laughs> ทุกคนอันนี้ อันนี้คอนะคะก็ใส่เข้าไปข้างในเลยนะคะ อ่า อืม อืมใส่ไปปิด ใส่กระเทียมไปด้วย กระเทียมเนาะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ มีอะไรหอมๆก็ยัดเข้าไปเลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมทำอย่างนี้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าเขาทำยังไงนะคะ อันนี้เป็น เป็นเนยเนาะแล้วก็ทา อันนี้ทาเลยไหมคะ
ยัดเข้าไปเลยมันก็ละลาย
อ่านี่ก็ยัดเข้าไปเลยนะคะ
ก็ละ
ข้างนอกทาไหม
ทา
ก็จะทาเนยข้างนอกด้วยนะคะเพื่อให้สีไก่มันสวยๆ
เกลือพริกไทย
อ่า อุ๊ตูดไก่ใหญ่ดีว่ะ จองตูดไก่เด้อ อันนี้ก็เป็นเกลือเกลือเกลือก็จะทาเกลือไปหน่อยเนาะ เหมือนทาแป้งที่หน้านะคะก็ลูบลงไปเลยนะคะ อืม ทำไปให้ทั่วนะคะเพิ่มรสชาติ เค็มๆปลาแรมปลาแรม ครบแล้ว เหลืออะไรพริกไทยล้างมือก่อน พริกไทยเอา พริกไทยนะคะใส่ไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอะไมโครเวฟเอ้ยไม่ใช่ เครื่องอบเตาอบอ่า เตาอบนะคะอยู่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะเราก็เปิดเอาไว้ก่อนเนาะ พอพอไฟมันดับนะคะเราก็เอาไก่เข้าไปเลยนะคะตอนนี้เราก็ รอให้ไฟมันดับนะคะไก่ของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ
โรสแมรี่ด้วยทาทาทาข้างบน สองตัว
อันนี้ก็จะทาข้างบนอีกนะคะโรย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 
จะได้หอม
จะได้หอมนะคะ รส
ในในนี้ทาข้าง ข้างหลังก็ทาด้วยนะ
<laughs> ลืมลืมทาข้างหลังนะคะ อุ้ย ไก่หนังขาด อ่ะ
ทาครบทุกตัว เกลือด้วยพริกไทยด้วย
นี่เกลือเกลือทาไปแล้วบ้างนะ
พริกไทยมันไม่เค็มหรอก ทาผิวข้างบน
พอ เอาไว้ตรงตูดมันเดี๋ยวมันจะไม่นิ่ม เอาอย่าง พออย่าง ก็นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะเอ่อไก่งวงของเรานะคะพร้อมที่จะเข้าไปอบนะคะแต่รอไฟก่อนเนาะ โอ้ยหนัก ปิดก่อนเดี๋ยวเน็ตหมดเอ้ยเดี๋ยว นี่นะคะสำหรับระหว่างระหว่างที่เรารอไก่นะคะก็จะมีอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะคะที่เขาเอ่อแช่แข็งมานะคะก็จะเป็นแบบว่าสำหรับเขาก็จะ มีขายตลอดนะคะอยู่ในตู้แช่ของเขานะคะก็จะสำหรับคนที่ปาร์ตี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ อ่ากิน กินอะไรนะกิน กินเล่นๆนะคะแบบเอ่อ รออาหารหลักมาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมาทำการเอ่อ ทอดใน หม้ออะไรวะ หม้อทอดนะ <laughs> ก็ถามคุณซือกันนะคะ คุณซืออยู่ใกล้นะคะ คุณซือก็เป็นอ่า ไอ้นี่เนาะ เราก็ อ่าทอดเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีการ มีการดื่มนิดหน่อยนะคะ ก็ไปเลยค่ะ
แล้วก็
ตัวนี้ก็จะเป็นหม้ออบ ไร้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อืม นี่นะคะ ก็จะมีซอสน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ
อืม
อันนี้เนาะ อันนี้เราไปนึ่งได้ไหมนี่
อืม
มันจะแซ่บบ่เนาะ
นึ่งก็ได้อยู่นะ แต่มันแช่แข็งไงไม่เคยเห็น
อืม อันนี้มันมาจากแช่แข็งนะคะทุกคน
อยากลองเข้าเวฟอะนะ
ฮะ
ลองเข้าเวฟดู
เออ อ่า เราจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบเข้าเวฟนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อยากลองแบบกินเหมือนนึ่งนะคะ แต่ลองดูก่อนเนาะ อืม
หาอะไรครอบด้วยนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะแห้ง
อ่ะ
ถ้าจะอารมณ์ อ๋อมันพลิกไม่ได้ว่ะมันไม่กลมเหมือนกันเอาถ้วยไหม
อืม
ถ้วย
อืม กี่นาทีน่ะ
จะลองสัก สามนาทีดิ
สามนาที
ไปยัง
โอเค ความร้อนถึงแล้วนะคะ ก็จะเอาไก่ใส่ไปเลยนะคะ รอนะคะ สองชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีเนาะ ทุกคนสุกแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นแบบเอ่อที่เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เหมือนมันจะนึ่งเนาะ จะมาลองกินนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็จะมาชิมไอ้นี่นะคะ ที่มันเอาออกมาจากเอ่อไมโครเวฟนะคะ ว่ามันจะ แซ่บหรือเปล่า แข็ง แข็ง แป้งแข็ง
ก็มันสำหรับทอดไงไม่หมดทอด นึ่ง
น่าจะ น่าจะ ใส่ใน ไมโครเวฟน่าจะไม่ work เท่าไหร่นะคะ ต้อง อันนี้ทำมาสองชิ้นเนาะ ทำมาลองก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อืม แต่หอมมากเลยนะคะ เข้าไอเนี่ย เราต้องดูอีกอันนึงที่แบบ เอาไปเข้าหม้อทอดนะคะ หอม อืม อืม รสชาติดี แต่แอบแข็ง แข็งตรงแป้งมันเนาะ มาลองแบบทอดนะคะ ตายละ น้ำตาลขึ้น อันนี้ได้มาแล้วนะคะ แบบ แบบ แบบทอดเนาะ เกี๊ยวซ่าแบบทอดนะคะ ชิมดูก่อนเนาะ
บอกก่อน
อืม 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 อร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ใช้เวลาในกล่องนะคะ ตั้งเวลาประมาณ สิบ สิบนาที แต่ว่าน้าทอดให้เจ็ดนาทีนะคะ ก็เลยแบบ เจ็ดนาทีก็กินได้แล้วนะคะทุกคน
เพราะมันไม่ได้แช่แข็งเราเอาออกมาละลายน้ำแข็งแล้วไง
อืม เพราะว่ามัน อ่า อยู่นอกช่องแช่แข็งนะคะ มันไม่ได้อยู่ในสถานะแข็งอยู่เนาะ อร่อยค่ะ แบบทอดนะคะ แนะนำนะคะ แบบเอาไปทอดนะคะ อืม อร่อย อืม
ตอนนี้นะคะ อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นไก่งวงนะคะ แล้วก็เป็ดนะคะ ก็เป็นคริสต์มาสดินเนอร์นะคะ กิ๊กไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำออกมานะคะ กิ๊กถ่ายตอนจัดจานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นของทานเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกิ๊กนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ หรือถ้ามีคอมเมนต์ที่จะถามอะไรก็ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas.